ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ สับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวพิจิกคนมีคู่คนไม่โสดก่อนนะคะ เราจะมาดูพลังงานเปิดดวงท่านเป็นยังไงอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวพิจิกท่านได้ไพ่นะคะ ไพ่ Queen Pentacle ราชินีเหรียญนะคะ แล้วท่านได้ไพ่ Page Pentacle เด็กถือเหรียญ แต่ แต่ไพ่จะมี action คนละอย่างกับไรเดอร์เวทนะคะ สิบถ้วย ห้าถ้วย แล้วก็ เอ่อ Nine of Wands เก้าไม้เท้านะคะ พลังงานไพ่ของชาวพิจิกนะคะ อาจารย์มองว่า เหมือน เพิ่งจบปัญหาความรัก เพิ่งหยุดชะงัก เหมือนตัด ความสัมพันธ์ไม่พูดไม่คุยกันก็มีนะคะ ที่ผ่านมาเนาะห้าถ้วยอ่ะ แต่แล้วก็เหมือนตัด ตัดไม่ขาดละค่ะนะคะไพ่เก้าไม้เท้าเป็นภาพ คนกำลังส่องกล้องทางทางไกล ก็แปลว่าแอบส่องแอบ ดูกันอยู่นะคะ ส่องไลน์ส่อง ไอจี อ่า ดูความเคลื่อนไหวนะคะ ยิ่งมีไพ่ Page Pentacle ด้วย เป็นรูปคนกำลังเปิดผ้าม่านโผล่หน้าออกมาเนี่ยแหละ การสอดส่องการดูนะคะ เพราะฉะนั้น อาจารย์มองว่าความรักเหมือนเหมือนมีปัญหาเหมือนบล็อกเหมือนจบอะไรสักอย่างแต่ในใจไม่จบ อ่านะคะ ความสัมพันธ์ดูดูสถานภาพเหมือนจบ แต่ความผูกพันทางจิตใจความรู้สึกยังไม่จบ เพราะนั้นก็เหมือนกับ ยังแอบตามแอบดูนะคะ เพราะนั้นชาว ราศีพิจิกนะหนึ่งนะ อาจารย์มอง ไม่ว่าคุณและเขาทั้งคู่อ่ะ คือแอบส่องกันอยู่อาจารย์มองนะ แอบส่องกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนแอบหวังอยู่ลึกๆนะคะว่า สิบถ้วยเขาต้องเห็นความสำคัญเราอยู่เข้าไปไม่รอดหรอกอืมนะคะ เพราะว่าราชินีเหรียญแปลว่าความมั่นใจอ่ะนะ เห็นภาพผู้หญิงใส่ชุดสีทองนะ มั่นใจในตัวเองว่ายังไงซาคนรักก็ต้องกลับมา อะไรประมาณนี้นั่นคือความรู้สึกของคุณ แต่คุณก็แอบส่องเขาเขาก็แอบส่องคุณนะคะ ในหน้าไพ่เหมือนออกประมาณนี้อยู่ในความรักนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูฝั่งนู้นบ้าง เขาส่องคุณจริงไหม แล้วเขาทำยังไงอีก แล้วเขาคิดจะทำยังไงนะ คนที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันอยู่เนี่ยนะคะ คนรักคุณนะ เขาคิดยังไง เขาจะทำยังไงต่อไปนะ เป็นไพ่สองเหรียญค่ะ เป็นภาพผู้หญิงปั่นจักรยาน แปลว่ามีการเคลื่อนไหวนะ แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะ แปดเหรียญแปลว่าความมุ่งมั่นหรือการทุ่มเทหนึ่งถ้วยการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ Page of Wands การส่งข่าวจริงๆด้วยนะคะ คือตัวเขาแหละ ก็จะอดอดรนทนไม่ได้เองเออต้องมีการ action เคลื่อนไหวเองนะคะไพ่สองเหรียญนะคะ การปั่นจักรยานแปลว่าการมีการ move นะคะ แล้วไพ่ปิดเป็น Page of Wands ด้วย ก็ยิ่งแปลว่าการส่งข่าวสารข้อมูล เขาจะต้องเคลียร์ปัญหาที่มีอยู่ห้าไม้เท้าความวุ่นวายระหว่างความสัมพันธ์ของคุณที่มันลงตัวไม่ได้ลงเอยไม่ได้นะ ในที่สุดแล้วคนรักคุณจะเป็นฝ่ายติดต่อมา แล้วเขาจะติดต่อแบบ จริงจังแบบทุ่มเทเหมือนกับ บอกเลยว่า คุณเท่านั้นคือคนที่เขาเลือกนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะเขาจะบอกประมาณนี้นะคะ ว่าเขาได้ตัดสินใจแล้ว ว่าเขาเลือกคุณเห็นคุณเป็นคนสำคัญนะสำหรับคนรักของชาวพิจิกค่ะ เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคน ว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ว่ายังไง ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่ The Magician ไพ่สามไม้ โอเคค่ะ จากการที่ส่องส่องกันอยู่นี้แหละนะคะเนี่ยส่องกันไปส่องกันมานะคะ เป็นภาพคนส่องกล้องนะ ในที่สุดแล้วสองดาบก็จะต้องมีการเปิดเปิดใจเปิดอกคุยกันนะคะ ไม่ต้องการให้อีกฝ่ายต้องแบบทนคิดถึงกันอยู่เนี่ยเงาเงาอยู่เนี่ยนะคะ ในที่สุดก็จะต้องเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์แบบ คือไพ่สี่ไม้เท้าคนคู่นะคะ เป็นภาพหญิงสองคนกำลัง ช่วยกันทำงานนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้น The Magician ก็แปลว่าการเริ่มต้นกลับ มารักกันใหม่ เริ่มความสัมพันธ์กันใหม่ แบบมีความสุขแบบมีเป้าหมายที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะไพ่จะออกประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งมีแผนที่จะร่วมเรื่องของธุรกิจการงานเป็นหุ้นส่วนกันเกิดขึ้นได้ด้วยอาจารย์มองเนี่ย เหมือนคุณสองคนจะลงทุนร่วมธุรกิจกันก็มีนะคะ บางคู่นะอ่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าสรุปออกมาดีว่าท่านกับเขายังไปต่อกันอยู่เนาะเพราะมีแผนอาจจะทำงานร่วมกันเนาะโอเคเรามาดูดวงคนโสดชาวพิจิกค่ะ คนโสดได้ไพ่เก้าเหรียญ ได้ไพ่สิบดาบ คนโสดเพิ่งโดนหักหลังโดนเทมานะเนี่ย อ่า ราชาเหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ แปดดาบ เด็กถือถ้วย โอเคค่ะสำหรับคนโสดอาจารย์มองเพิ่งผ่านความล้มเหลวของความรักมาเพิ่งบอบช้ำมานะคะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะทำตัวเองให้แบบเข้มแข็งขึ้นนะคะ อืมอาจจะยังเจ็บปวดอาจจะยังเลือดซิบๆหรือยังบาดแผลเลือดยังไม่หยุดไหลอะไรประมาณนั้นคือยังเจ็บอ่ะอาจารย์มองยังเจ็บยังปวดนะคะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยดูแล้วก็ยังไม่ว่าท่านจะไปเน้นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะสำหรับพิจิกคนโสดอาจารย์มองท่านเน้นเรื่องของงานเรื่องของเงินมากกว่านะเนี่ยปักเนี้ยนะคะเก้าเหรียญราชาเหรียญน่าจะเน้นเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานชื่อเสียงอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีความรักเข้ามาคุยได้แต่ไม่ได้ถึงขั้นจะเปิดรับทันทีเหมือนกับอยากให้เวลามันเยียวยาตัวเองก่อนให้ตัวเองเข้มแข็งให้ตัวเองแบบใจแบบ เออเขาเรียกว่าใจมันมีพลังที่จะอยากที่จะมีใครมากกว่านี้มากกว่านะคะนี่ก็คือไพ่ถอดออกมาได้ประมาณนี้นะโอเคนะคะอาจารย์ขอ จบคำพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ